สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพี่พัทยานะครับ คลิปนี้จะ Live สดๆอยู่ที่สวนบ้านพีพัทยานะครับ วันนี้ก็ วันพุธแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ยี่สิบห้าพฤษภาเอ้ยยี่สิบหกสิ <laughs> ลงวันลงเดือนนะไม่รู้วันที่เท่าไหร่แล้ววันนี้แต่รู้ว่าเป็นวันพุธ Live สดๆนะครับ วันนี้ก็สวนบ้านพีพัทยาก็เป็นสวนที่น่ามองแล้วนะครับ แล้วก็ที่ผมให้เห็นอยู่ข้างหน้านี่ก็คือน้ำหมัก ปุ๋ย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับซึ่งก็ผมก็ทำเอง ผสมเองนะครับเป็นสูตรของคุณโจ๊กนะครับแห่ง สวนผักปลอดสารพิษ บ้านน้องปลายฝนนะครับ ก็วันนี้ก็เอามาตากแดดนะครับน่าจะเริ่มแดงแล้วนะครับนะ อันนี้คือหมักจากไข่ นะครับ ทำให้เป็นไข่เน่าแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็ให้เป็น นี่ก็เป็นสีแดงแล้วนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวก็จะทุบเปลือกไข่แล้วก็ใส่เข้าไปหน้านะครับ เป็นสูตรๆไปเนาะ นะครับ นี่ครับหอยอันนี้หอยนะครับเปลือกหอยนะครับสวยๆนี่นะครับ เช้านี้ก็ ยังไม่ร้อนนะครับอยู่ที่สวนนะครับ อยู่ที่สวนบ้านพีพัทยานะครับ มีที่หลบมุม ลมเย็นๆสบายๆนะครับ เช้านี้มาก็ถอนหญ้านะครับ นู้นตั้งแต่ต้น มังคุดมานะครับมาจนถึงนี้ก็พักนะครับ ดื่มน้ำดื่มท่าเนาะ เดี๋ยวก็จะลุยต่อแล้วนะครับ นี่คือ หญ้าที่จะต้องถอนนะครับนี่นะครับ ใช้มือเปล่าๆเนี่ยนะครับถอนนะครับคุยคุยหินคลุกแล้วก็จะเจอรากหญ้าแล้วก็ถอนขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้คุณผู้ชมดูนะครับ เดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องก่อนนะครับ Live สดๆกัน ว่ากันไป ฟ้าบนี่นะครับ มียูทูบเบอร์นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ เล่นเองทำเองถ่ายเองเลยนะครับ นี่นะครับ ฟืบ เนี่ยครับประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ ใส่ถุงมือก่อนนะครับ นี่ฮะ ก็ เอามือคุยคุยคุยเนี่ยหญ้านะครับเนี่ยนะครับพอคุยเสร็จเห็นไหมฮะราก จะออกมาเลยนะครับเนี่ยนะครับ ซึ่งมันมันมันโผล่มาจากดินข้างล่างแล้วก็มาผ่าน เนี่ยจะเจอรากนะครับ ถ้าทำแบบนี้ก็ต้องหมั่นถอนหญ้านะครับ ไม่งั้นก็ ทางเดินก็จะไม่ใช่ทางเดินเนาะ ถ้าคุย ลึกไปหน่อยก็จะเจอรากขาวๆแบบนี้เลยนะครับ ครับ เจอก็จะเจอดินแล้วนะครับ หญ้ามันก็มาจากดินเนี่ยแหละครับ นี่แหละครับ นี่หญ้าขาวๆอย่างนี้เห็นไหมฮะ คือถ้าเราไม่ถอนตรงนี้ก็ เดี๋ยวสักพักก็ยาวขึ้นมาอีกนะครับ เราก็ต้องมารื้อถอนอีกนะครับ นี่ครับได้รากขาวๆอย่างนี้เลยนะครับ ช่วงนี้ก็โควิดนะครับ อยู่บ้านหยุดเชื้อนะครับ ไม่จำเป็นก็อย่าไปไหนนะครับ ใส่ปุงกีไปเลย จะได้ไม่ต้องเก็บอีกรอบหนึ่งนะครับเนี่ยเอารากจะทิ้ง เห็นไหมฮะ ดึงง่ายนะครับ ต้องโกย โกย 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 อืม ง่ายๆครับ สาเหตุที่หญ้ามันมาเพราะว่าเราปู หญ้า ข้างๆขอบสระ นะครับหญ้ามันก็เลยมุดใต้ดินโผล่ขึ้นมานะครับ นี่อย่าง นี้เลยนะครับ อิฐแดงนี่ผมอัดด้วยปูนนะครับอัดด้วยปูนนะครับ มันก็เลยจะแน่นนะครับ ผมโกยมาเลยประมาณนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับนี่ครับโอ้ หญ้า แดดไม่ร้อนนะครับก็เลยทำไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับโอ้ เยอะมาก ไม่รู้กล้องผมตั้งเอาไว้ครับมันจะถึงตรงนี้หรือเปล่า ต้องสวมถุงมือนะครับถ้าไม่สวมถุงมือนี่ เดี๋ยวหินจะบาดมือนะครับอันนี้ผมสวมถุงมือกันไว้ ได้หญ้าเยอะเลยนะครับไอ้โอ้ย รากมันมาอย่างนี้เลยนะครับ จริงๆแล้วผมก็ทำผิดวิธีครับ ตอนที่ผมทำนี่ผมไม่ได้ ปรับดินตรงนี้แล้วก็ปูเป็นพลาสติกไว้นะครับ จะได้ป้องกันหญ้าไม่ให้มันขึ้นมา ตอนนี้เมื่อมันทำแล้วก็นะแบบนี้เลยนะครับ ไม่เป็นไร นี่คือประมาณนี้เลยนะครับ ชึบ นี่พอเรา ดินหมดแล้วเราก็ เคลียร์ เกลี่ยไอตัวหินคลุกลงไปนะครับ นี่นะครับ มันก็ไม่มีหญ้าแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ อืม เป็นไงครับ นี่แหละครับ อ่า เป็นไงครับ เห็นไหม เรียบร้อย จะให้ดูใกล้ๆนะครับ ปึ๊บ นี่ เนี่ยนะครับ นี่ผมก็จะถอนเหมือนกันนะครับ ค่อยๆถอนมานะครับ ใช้มือถอน พอแล้วถ้าเราทำเสร็จแล้ว นี่นะครับ มันก็จะเป็น อย่างนี้เลยนะครับ ก็จะสวยนะครับ เห็นคลุก นานๆนี่จะถอนทีนะครับ นี่จะเป็นทางเดินเนาะ ฝั่งนี้ผมก็จะปูเป็นหญ้าญี่ปุ่นนะครับ นี่นะครับ เออ ฝรั่งก็โอเคเลยนะ เอาถุงพลาสติกหุ้มก็น่าจะได้รับประทานบ้าง ถ้าไม่เอาถุงพลาสติกหุ้มก็ ว่า เรียบร้อยแรงนะครับเนี่ยลูกใหญ่ๆแล้วนะครับ ฝรั่งนี่อร่อยนะครับ ตอนนี้ก็แดด ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับสบายแดดร่มนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ฮะ ธรรมชาตินะครับ อุ้ยมีกบด้วยนะนะนะกบกบนะอุ้ยหลายตัวเลยนะครับ กบเข้ามาอยู่ในเห็นคุณผู้ชมเห็นไหมครับเดี๋ยวนั่นน่ะลงน้ำแล้วลงน้ำแล้ว โอ้ยนะฮะ กบเข้ามาอยู่ครับ โอ้ยอบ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 เห็นไหม เออออกลูกเยอะๆนะ นี่มาอยู่ตามธรรมชาติเลยนะครับผมไม่ได้ เลี้ยงนะครับก็คือ ก่อนที่ฝนจะมาเนี่ยผมล้างบ่อนะครับเมื่อก่อนผมเลี้ยงปลาดุกเอาลองเอาปลาดุกมาปล่อยสิบตัว ที่ไหนได้คือมันขี้กินแล้วก็ขี้กินแล้วก็ขี้นะครับ ก็เลย เอาปลาดุกไปปล่อยที่ สวนสาธารณะนะครับแล้วก็ล้าง บ่อล้างขี้ล้างอะไรเรียบร้อยแล้วพอฝนมาเนี่ยนะตอนนี้กบมาอยู่แล้วนะครับนี่นะครับกบมาอยู่ เห็นกบแล้วนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำระบบน้ำล้นขึ้นมานะครับ ให้มันเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ก็ตัดหญ้าแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะ ค่อยๆจัดสวนไปปลูกนั่นปลูกนี่ไปนะครับ นี่แดดมาแล้วนะครับก็คงจะถ้าแดดมาแล้วก็พอนะครับไม่ทำงานต่อละ ให้ดูต้นคัตเตอร์ผมนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับคัตเตอร์ คัตเตอร์ดอกสีชมพูจะสวยมากๆนี่ครับสีชมพูนะครับ ผมปลูกสลับกับดอกสีขาวนะครับเห็นดอกคัตเตอร์สีขาวนะครับ ทดลองปลูกดูปลูกดูนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็โอเคเลย พอปลูกเสร็จแล้วมันใช้ได้นะครับ เนาะ โอ้ยนี่นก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  <laughs> เหลืออีกนิดหน่อยนะครับก็เดี๋ยว ขออนุญาตทำงานต่อแล้วกันนะครับเนาะ แทนความคิดถึงเนาะยังไงชมคลิปแล้วก็กด subscribe นะครับ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปบ้านๆสวนๆเนาะแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ <laughs>